สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องแม่น้อยผ้ารวยมันทการผ้ารวยเซียนซาอุผ้าโชค มื้อนี้แม่น้อยผ้ารวยก็สิพามาตามแนวทาง ฮานอยคือเก่าเนาะค่ะ ฮานอยของเฮาลงมือแรกก็เข่าเลยเนาะค่ะ เข่าสามหนึ่งตรงๆเนาะค่ะอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นก็ เน้นให้ วิ่งรูดหยุดเลขสามเนาะค่ะ น้อยปลดนี้เพิ่นกัน เน้นให้ตัวเดียวฟันให้ตัวเดียวก็คือเกตเนาะค่ะ ถ้ารูดเอาก็สิได้เนาะค่ะ เทิงน้อยปลดหนี้เทิง น้อยมัดร่วมเนาะค่ะมือนี้ มืออื่นนี่เฮาก็มาเบิงมาตามกันต่อเนาะค่ะว่าอาจารย์เซียนซาอุเพิ่น สิให้แนวทางตัวใด สำหรับฮานอยเนาะค่ะ เฮาก็มาเบิงมาชมไป พร้อมๆกันเนาะค่ะว่า อาจารย์เซียนซาอุเพิ่นสิให้วิ่งรูดตัวใด ถ้าผู้เพิ่นเล่นเข้าใจเล่นเป็นเพิ่นสิบ่เล่นเจาะเด้ค่ะ เพิ่นสิเล่น รูดเอาแหมค่ะ แม่น ได้หน่อยก็ขอให้มันได้ทุกมือเพิ่นว่าเพิ่นรูดเอาเนาะค่ะ เอฟ ซี ของอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นอยู่ทางฮอลแลนด์เนาะค่ะเพิ่นก็สิรูดเอาตลอดเพิ่นสิบ่เจาะเนาะค่ะ ค่ะคือจังมือนี้อาจารย์เซียนซาอุเพิ่นให้รูด น้อยปลดหนี้ให้รูดเกต น้อยมัดร่วม อาจารย์เซียนซาอุก็ให้รูดสามจังสิ เพิ่นก็ได้เทิงเกตเทิงสามเนาะค่ะ มันก็บ่ขาดทุนเนาะค่ะ ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี เฮา สิเล่นคือจัง เพิ่นมันก็สิได้ทุกมือก็สิบ่ ได้หลายแต่ว่ามันก็บ่เสียเนาะค่ะบ่ขาดทุนมันก็ได้ทุกมือ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องแม่น้อยผ้ารวยในเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทาง อาจารย์เซียนซาอุเพิ่นเนาะค่ะเพิ่นสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆไม่เฮาเบิ่งต่อไปเนาะค่ะ เฮาก็มาเบิ่งตัวเลข ฮานอยของอาจารย์เซียนซาอุมื้อวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะว่าทางอาจารย์เซียนซาอุ เพิ่นสิให้ เล่นตัวใดแล้วก็เน้นที่ตัวใดเนาะค่ะ นี่ค่ะคือฮานอยของอาจารย์เซียนซาอุมือวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะ ฮานอยมัดร่วม วิ่งรูดแปดกับเจ็ดเนาะค่ะอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นกับฟันให้ที่แปดเนาะค่ะ สองตัวเพิ่นก็จับคู่ให้ก็จะมีหกแปดห้าแปดศูนย์แปดศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ดห้าเจ็ดนี่เนาะค่ะ ส่วนตัวกันของเพิ่น ตัวกันของเพิ่นนี่ก็มีอยู่สองตัวเนาะค่ะ อ่ามันพลาดจากหกคู่นี่มันก็สิมา อยู่ตัวกันนี่เนาะค่ะ ตัวกันของอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นก็สิมีหกเจ็ดกับสามแปดเนาะค่ะ ส่วนเล่าวปลดหนี้ โทษค่ะส่วนฮานอยปลดหนี้ วิ่งรูดอยู่ที่หกกับสามเนาะค่ะมือนี้สิมีอยู่สองตัว วิ่งรูดอยู่ที่หกกับสาม เพิ่นก็จับคู่ให้ก็สิมีแปดสามเจ็ดหก แปดหกเจ็ดแปด นี่เนาะค่ะส่วนสาม ตัวก็สิมี หกสามเจ็ด สามเจ็ดแปดเจ็ดแปดหก แปดหกสามสิมีอยู่สี่คู่สี่หางเนาะค่ะ เอฟ ซี มักกะจังค่อยจัดขัดกะพานเด้อค่ะ ทางช่องเฮาก็ให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทาง ก็โปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังเนาะค่ะ ฮานอยของอาจารย์เซียนซาอุ แม่น้อยก็เริ่มลงมือแรกก็เข่าเนาะค่ะเข่า มัดร่วมเข่าสามหนึ่งตรงๆเนาะค่ะ น้อยปดนี้อาจารย์เซียนซาอุเพิ่นก็ให้วิ่งรูดอยู่ที่เกต กับเข่าเกต เนาะค่ะ ถ้าวิ่งรูดก็สิได้เนาะค่ะ ได้มาตั้งแต่ เฉพาะกิจผลเนาะค่ะถ้าวิ่งรูดเอาเนาะค่ะ ค่ะ เอฟ ซี มัก เอฟ ซี ชอบก็จัดเด้อค่ะบ่มักกะผ่านไปทางช่องเฮาก็ให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ผิดถูกก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ แอดก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อน เอาไว้มืออื่นเฮา โทษค่ะเอาไว้มือวันที่สองเนาะค่ะ มือวันที่สองเฮาก็จังค่อยมาตามต่อฮานอยของอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นใหม่เนาะค่ะ มื้อนี้ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮามีแต่ความสุขความเจริญ ความเก็บใหญ่ได้ความไข่ใหญ่มี ให้ มีอายุวันโน วันโนสุขังพระรังสุขูสุคนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ